ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
ตั้งแต่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ปิดไปอะค่ะ ก็คือไม่ได้ขายเลยอะค่ะ ที่จะมีประเด็นสำคัญก็คือพนักงานขายไม่สามารถที่จะทำงานได้ เพราะว่าเขากินแค่เงินเดือนกับค่าคอมมิชชั่นในเมื่อเขาขายไม่ได้เขาก็ไม่มีเงินจะกินนะคะ ไม่ควรที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยอะค่ะทั้งที่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันไม่ว่าจะอยู่เสื้อสีไหนยังไงอะค่ะ คือทุกอย่างทำให้ประเทศชาติพังทลายอะค่ะ เศรษฐกิจทุกบ้านเมือง ก็ในหลวงก็คงรู้สึกเสียใจทำไมคนไทยต้องมาฆ่ากันเอง ถ้าจะพูดได้ก็คืออยากให้ทุกคนรักกันให้มาก คิดถึงประเทศเอาไว้ ภาพลักษณ์ของประเทศเราจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนไทยเราไม่รักกัน ไม่สามัคคีกัน แล้วก็ไม่ช่วยเหลือกันนะ ถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้มีอีก ก็เพื่อตัวเราเอง เพื่อประเทศชาติ แล้วก็เพื่อในหลวงของเราด้วยค่ะ